โคตรเลยเจสซี high, high, <cat> ่ลินยู no <cat> ่งใหโคนรเลยนะมาอุ <Music ę> ้มมาไม่พอนี่เงาโคตรสีโคตรเลยยังจ้ะลงบนนี้มันไปน้ำปีหลังเด้อเด้อนี่เครืองังคือปีตะก้อนคนว่าเออขึ้นเงินเออได้มือกัมขึ้นคำเออได้มือกอกจูบจอกหอมมาเชิญขอบเชิญโค้สบายดีทุกคนวันนี้กะมาพบกับซ่องน้องเก๋สาวผู้ไทยนะทุกคนเนาะ สาวภูไทยฟังเล่าเด้อืันนี้ก็เป็นวันที่หเมษายนนรุ่นสองห้าหกแปก็เป็นเดินแห่งสงการนะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องเกเองก็คือบอได้ยู่นะทุกคนว่าสิไปกรุงเทพเม,มือ่อวันที่หกนี่ก็เลยืันนี้ก็เลยสีมาสมมาทุกคนสมมาอีพออีแม่กับอีแม่เท่าเนาะก่อนสงการเพราะว่าสงการเท่าบอได้ยู่นะทุกคนว่าสิีไปอันขายปืนอยู่ทางฝั่งไทยท่แูแหละกับไปหาเงินโง่งนี้นะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน ลองเบิ่งค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกของน้องเกที่วัดซิไปค่ะนะกอยู่บ้านทัากระบกบ๊อมีแนวเฮดปลาเลอก็เลยัดสินเจอไปตัวแรกของน้องเกอีนนี้ไปขายปืนนแต่ว่าไปไทยนะเคยไปมาแล้วแล้วน,นี่กะเป็นเื้อนของน้องเกเองที่่ข้างหลังทุกคนเนาะกะยิ้ทายบรรยากาศไว้เบิ่งเพ้อแบบกินหอดบ้านนะ <laughs> ไปทุกคนตอนนี้เกมเครื่องเกมของที่สมมาอีเมลแล้วเนาะไปเบิ่งน้ำเดียวนนเนาะบรนยกะ อขอเฮ้พ่อีออแม่และใครยทุกคนเนอสุขภาพแข็งแรงความเจ็บปวดได้ความใครบ่เฮอมิอทุกคนเอาปะไปเบิ่งน้ำเดียวตอนนี้นเกลียลังเสียงเข้าไปเฮืหืดแล้วสมมาก,ก่อนมือสงการสงพระในบ้าน พอก็มาละนั่งนะแม่พอเชิญนั่งค่ะสามตังนี่เด็กน้อเพื่อนลำเลือกน้ำบน้ำหอมเท่ากับปีนี่แล้วด้วยครับเจ้าแฟสเจ้าแฟสกันมาลินทะเลมาลินน้ำทุกคนสม่าเบียเท่าน้ำสบายบายดียายน้ำบายดีไม่ได้เดินทางเหมือนบ่ แปมามไอยไ่มม่ปะไปเอฟเลยตัวบไปสันการเงินทางไปัวิบแ้ทุกคนนี่เนาะครอบครัวเมืกี้ที่อยู่กับแตว่าอายอนะสีิไทยนะสองดวงไดกันนึงบอมมีคู่มาแต่สีโทมาแบบอาสบายดีไม่เอากเจอเลยแกเจอกองไปหัว

Ghé, sâm là... Để... bài, bài đi ghé, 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 อิลีนี่โอ้มือถึงนิ่งอิลี่พอขนาดมเงินาซื้อนอหทกน่ยาเดยวไปวอห้ไมัดแล้วได้คนนอคลุมนะขอปอุอแม่

ของคุณของคุณเอาไอ้แม่อยแม่กรถึงเงนเยมีผู้ช่วยูเบิ่งผู้แงงมีผู้ปันใจะให้เป็นอันจะให้ันไยอันแม่บนโต๊ะบนีให้ไปนะกา่ไม่พอเลทำควาร่ำคารวย่นั้นผู้ใดจะเป็นเกป็นอายให้ได้งามได้มาดท็่นรว่าอยั่ทอัน เบิ้งคออันโซมาโซมาเนาะทรงการตอันนั้นน้ำเราเกเอทพดเออโซมาน้ามัาเลิกเอพดโจทย์พิดเนาะทั้อเนาทางทางกายทางว่าจาทังใจเนาะทั้งน้ำทังเท้าทห้ีย้อนอะไรเปปลาถึงาเออเอไลือันม่อมุคือจึ่เพราะอเดมมันปี๊บกันนนั่นกัไม่ยกพูดไรขอบุณพอคุณเน้ะนี่แหละ เลือ r ดียามดีเด้อลูกเด้อพระพุทธอันพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าเลือกดียามดียามเด้อก็ได้เฮาพร้อมามเด้อเพอยอนุโพธาดามดีเพิ่นว่าแนามนี้แน่เพิ่นว่าามเฮาดีัดให้มีสมเิกะสความปรารถนาาเอ้สสปฏิหารคเิกมันได้สความปรารถนาเด้อเด้อคิด้เอสัของลนมาสความง แต่ว่าเออลูกปฏิบัติตามความจริงข้าวบริลลุปนะคืนโน่เอาเ,เอาโดยบริชดุดเขาโดยเฮือโดย,โดยแห้งแห้งแข่งตานั่นคือมันก็ต้องมาหาเฮ้าความจริงคือความจริงเอาเอาบริชุดไปค้าข,า,ขา,ายงานนี้ไม่ได้ถูกต้องนะไป้แต่พูดป้านเานะเางินกะ เพื่อได้ชงความปาดขนาดอะไรกันเรือดียามดีเอาไปนั่งทานนั่งอะไรหีามดีอาสาจัรนีปฏิหารเกินกัโลันสิ่งที่เฮามันู้สิมาหาเอาเองทุกสิ่งทุกอย่างตัวมันบุรีมันไปน้นปีหลังเด้อเด้อ่นื้อข้งคือปีตะก่อนคนว่าเออขึ้นเงินเนื้อในมือกล่มขึ้นคำเอไในมือกอบจูจอบหอมาชื่อครบชืโคเวลามือโลยอยู่ดีๆนะี่นจะสนิทิาจกนเ้อุมางหลทุก

Rồi vô, rồi n đem lên đây luôn. cơm cơm à m i l thả tí. ก้า <g> ่อายมันนที <lings> <t> ่เ <laughs> ก่าที่ใหม่นี่มีแต่ละแกด กต้าุ้งก้าล่าอีมนตุ้งผ้าไส่นี่จะทำรั่วลูทำโบาณรัันย้อนทั้งเพื่อนแก่แล้วดคุ้มคนแล้ดีไม่ให้สุขภาพเ้มแขกเ้นแขงเรื่มเื่มเงินให้หมาเรื่มะมาทุกคมั่งกันตัวนี้อมกัน ทั้หลังทั้งหน้าขูดไป้น่าหไหมเอยเอ้ยหดมือเลยมามีนมา่งหดมอมเหดมือมเมหดก่อนมามมือมือน้ำมตวขึ้นล เวลพน้ักแพ่งกันพูดเพ่น้งได้ะกันคืออันดิบกันไม่ไหมทน่าละมอลเมเลยไกินทุกีดเลอมไม่เข้าเน่ยมาดีมาเมอไย่าหาไปเกิดอกิหเลเมให้ไม่หล่อมาบไม่ลูกหายไปไหม่ไเมมไมไกิอัม ล้มได้มอา้าดีนะาวมก็ไ้มานอัาพัดลางนเแ่ด้กหึัะนเรากเพศพิดกับเพ่อใครเพอได้

ยังพิ่นกับมหื่นนี่พอเท่านี้เลยน้อสลินเนสันมาฮดบ้อมฮดบ้าเอ็มมาฮดตีนมามีบ้าอ้าวนนตอนนี้สมัสม้เนาะจะสอบทำถุงเรื่องมมีเงสมัอีโคอีเมกะนํำขอเพื่พีพีทุกคนนํำเด้อปีไม่สุขสซขดีปีไม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงบีหิดจบปดยเด้อำลวยเงไหลนองทองไหลเข้าเด้อบาย